สวัสดีค่ะ พบกับพีชใน Wonderpeach Video นะคะสาวๆรู้กันหรือเปล่าคะว่าถั่วเหลืองนี้เนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนซีของผู้หญิงเราเลยค่ะ เพราะว่าในถั่วเหลืองนะคะมีสารที่ชื่อว่าไอโซฟลาโวนเป็นสารที่มีคุณสมบัตินะคะ คล้ายๆกับฮอร์โมนเอสโตรเจนของผู้หญิงเรา และในสารนี้เนี่ยมีฤทธิ์นะคะในการต้านอนุมูลอิสระสำหรับผิวของเราเนี่ยก็จะช่วยให้ผิวเนี่ยเต่งตึงยืดหยุ่นแล้วก็ไม่เหี่ยวเร็วด้วยค่ะสกินแคร์ที่มีส่วนผสมของถั่วเหลืองนะคะ พีชขอแนะนำ Sana Namerakahompo สูตร Original ค่ะ สูตรนี้นะคะจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของชั้นผิวค่ะ ช่วยคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวอย่างเป็นธรรมชาตินะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยกลับมายืดหยุ่นเนียนนุ่มแล้วก็เต่งตึงค่ะ และอย่างที่พี่ชอบสำหรับ Sana นะคะ นั่นก็คือเขาปราศจากสีกลิ่นแล้วก็น้ำมันค่ะ ใครก็ตามที่ผิวแพ้ง่ายแบบพีชนะคะ ก็รู้สึกสบายใจได้เลยค่ะ และที่สำคัญนี่สังเกตเห็นนะคะ เขามีรางวัล number one Cosme ด้วยนะคะ ดังมากๆที่ญี่ปุ่นใครไปก็ต้องซื้อกลับมานะคะ พีชยังเคยฝากหิ้วกลับมาเลย อันนี้ขอบอกเลยว่าเราไม่ต้องไปซื้อไกลถึงญี่ปุ่นแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเขามีขายในเมืองไทยเรียบร้อยแล้ว เย้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในเซต Sana Namerakahompo นะคะ สูตร original ที่พีชทดลองใช้เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วพีชใช้ยังไงไปชมกันเลย ผลิตภัณฑ์แรกนะคะ นั่นก็คือ Sana Namerakahompo Cleansing Wash Foam ค่ะ ขั้นตอนแรกของการบำรุงผิวนะคะ เราจะขาดผิวที่สะอาดไปไม่ได้เลย การล้างหน้านะคะ ถือเป็นขั้นตอนสำคัญที่สุดของการบำรุงผิวก็ว่าได้เลยค่ะ โฟมของ Sana นะคะ เรานำมาตีฟองให้นุ่ม แล้วก็มาลูบไล้บริเวณใบหน้านะคะ เวลาล้างหน้าเนี่ยมือจะได้ไม่เสียดสีกับผิวเกินไปค่ะ โฟมตัวนี้นะคะ ให้ผิวที่สะอาดแล้วก็ไม่แห้งตึงค่ะ ได้เวลาน้ำตบแล้วสำหรับ Sana Namerakahompo Skin Lotion นะคะสาวๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าโลชั่นใช้กับผิวหน้ายังไง โลชั่นนะคะจะเป็นน้ำใสๆค่ะ วิธีการใช้ง่ายมากๆ เพียงหยดผลิตภัณฑ์ สามถึงสี่ หยดบนฝ่ามือนะคะ แล้วก็ตบเนื้อโลชั่นบนผิวหน้าของเราเลย ค่อยๆกดนะคะ ให้เนื้อโลชั่นซึมเข้าสู่ผิวบริเวณทั้งหน้าแล้วก็ลำคอนะคะ ซึมไวไม่เหนอะหนะผิวตัวนี้พีชชอบมากเลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่ต้องการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวมากยิ่งขึ้นเนี่ยขอแนะนำเป็น Sana Namerakahompo Emulsion เลยค่ะ เนื้อ Emulsion นะคะจะเข้มข้นกว่าโลชั่นค่ะ แล้วก็มีลักษณะเป็นสีขาวขุ่นนะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายเช่นเดียวกันนั่นก็คือลูบบนลงบนผิวเลย แล้วก็อย่าลืมลำคอนะคะ สำหรับ Emulsion นะคะก็จะเป็นเพิ่มการบำรุงผิวช่วยให้การทำงานของชั้นผิวดีขึ้น แล้วก็มีคอลลาเจนนะคะที่ช่วยให้ผิวนุ่มแล้วก็เด้งดึงค่ะ แต่ใครนะคะที่มีผิวแห้งแห้งแห้งมากๆ แล้วก็คิดว่าโลชั่นหรือว่า Emulsion นะคะ อาจจะให้ความชุ่มชื้นไม่เพียงพอ พีชขอแนะนำเป็น Sana Namerakahompo ครีมค่ะ เนื้อครีมนะคะมีความเข้มข้น ใช้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ก็จะช่วยเนี่ยให้ผิวหน้าชุ่มชื้นแบบสุดๆไปเลยค่ะ มาถึงผลการใช้กันบ้างนะคะ หลายคนอาจจะอยากรู้แล้วว่าพีชมีความคิดเห็นยังไงกับ Sana Namerakahompo นะคะสูตร Original นะคะ พีชใช้เป็นเวลาประมาณ สอง สัปดาห์เต็มๆนะคะ ที่ใช้ทั้งเซตเลยในส่วนของการใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์พี่จะใช้ทั้งเซตสำหรับตอนกลางคืนนะคะ ส่วนตอนกลางวันเนี่ยพี่จะใช้แค่ตัวโลชั่นตัวเดียวเพราะว่าเราเราไม่อยากให้แบบมันเหนอะแล้วก็หนักหน้าจนเกินไปนะคะ เราไม่ได้ต้องการเพิ่มความชุ่มชื้นระหว่างวัน เพราะระหว่างวันเนี่ยเจออากาศร้อนเจอแสงแดดหน้าก็จะแบบผลิตน้ำมันออกมาอยู่แล้วนะคะ แต่กลางคืนเรานอนห้องแอร์เราก็เลยแบบว่าเน้นการบำรุงผิวที่แบบเต็มที่ สิ่งแรกที่พีชเห็นก็คือพีชไม่แพ้ เย้ คือรู้สึกดีที่แบบใช้อะไรไม่แพ้ คือบอกก่อนเลยว่าทดลองสกินแคร์มาเยอะ แพ้ก็เยอะ ดีก็เยอะ แต่ว่าที่แพ้เราก็ไม่ได้เอามาพูดในคลิปนะคะ พีชก็จะ แนะนำอะไรที่เรารู้สึกว่าเราใช้แล้ว happy ดีกว่าเนาะ และอีกอย่างนะคะที่พีชรู้สึกได้หลังจากใช้ Sana นะคะ นั่นก็คือผิวเนี่ยเด้งแล้วก็นุ่มมากขึ้นค่ะ ผิวมันแบบมันอิ่มนะ มันดูฉ่ำเวลาแต่งหน้าอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าว่าแต่งหน้าง่ายขึ้น ผิวดีขึ้นนะคะ พีชใช้ตัวนี้เป็นแบบมอยเจอไรเซอร์ของเราแทนแบบมอยเจอไรเซอร์ทั้งหมด happy มากๆนะคะ แล้วก็ ชะลอความแก่ได้ไหม น่าจะได้เนาะ และที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ Sana เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่สูตร original นะคะ แต่เขายังมีสูตร Whitening Anti Wrinkle แล้วก็สูตร คิว เท็น นะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปเลือกให้ตรงกับสภาพความต้องการ แล้วก็สภาพผิวของแต่ละคนดูนะคะ จริงๆขอจัดว่า Sana เป็นมอยเจอไรเซอร์อีกอย่างหนึ่งที่ถูกและดีนะคะ เพราะว่าราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท แล้วก็สามารถหาซื้อได้ตามช่องทางข้างล่างนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบวัตสันซึรุฮะบูธอะไรอย่างเงี้ย คือ ไม่ต้องหอบหิ้วไกลจากญี่ปุ่นแล้ว มีขายในเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ เย้ วันนี้นะคะพี่ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วในคลิปหน้าพี่จะมีสกินแคร์อะไรมาแนะนำก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ติดตามกันง่ายๆ โดยกดกะ subscribe เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พีชด้วยนะคะ ไปติดตามพี่กันต่อได้ใน Facebook แล้วก็ Instagram Wonderpeach สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ